สวัสดีครับ ถ้าทุกคนนึกถึงสงกรานต์ทุกคนจะนึกถึงอะไร การเล่นน้ำ การเล่นน้ำ เล่นที่ไหนบ้าง สีลม ข้าวสาร สยาม บางแสน และมีหลายอย่าง ที่ทุกคนไม่ค่อยได้ไปทำกัน จะมาเสนอในหัวข้อสงกรานต์นี้ไม่ได้มีดีแค่เล่นน้ำนะครับ อยากรู้ไหมมีอะไรบ้าง ไปดู เช่นการรดน้ำดำหัวนะครับ การรดน้ำดำหัวเป็นสิ่งที่ทำต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนานในปีใหม่ไทย เป็นการแสดงความเคารพความกตัญญูต่อบิดามารดาผู้ให้กำเนิดและผู้มีบุญคุณ ด้วยความเชื่อว่าเป็นการขอขมาลาโทษพร้อมทั้งรับคำอวยพรเพื่อสิริมงคลในชีวิต และประเพณีนี้ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ เราควรทำต่อไปและทำต่อต่อไปนะครับ ครับต่อมานะครับ การสรงน้ำพระ การสรงน้ำพระเราจะพบเจอได้ในห้าง ในห้างสรรพสินค้าต่างๆ ตามในวัด ในที่ที่เราไปทำบุญ ในสถานที่ต่างๆ สิ่งสำคัญนะครับ การสรงน้ำพระคือการทำความสะอาดพระพุทธรูป โต๊ะหมู่บูชา หิ้งพระที่เราบูชาต่างๆ รวมไปถึงประดิษฐานขององค์พระพุทธรูปนั้นด้วยให้ขาวบริสุทธิ์ ดูเป็นพระพุทธรูปที่น่านับถือน่าบูชานะครับ ครับ ต่อมานะครับ การขนทรายเข้าวัด คือการขนทรายเข้าวัดคือการใช้หนี้สงฆ์แบบหนึ่งในอดีต จะใช้ปูด้วยพื้นทราย เมื่อคนนำมาทำบุญที่วัดก็มักจะเหยียบทรายติดเท้ากลับบ้านไป เมื่อถึงวันสงกรานต์คนจึงบริจาคทรายเพื่อช่วยวัดที่เคยเหยียบย่ำทรายกลับบ้านไป ทรายนี้จะปูพื้นวัดและสร้างเจดีย์ทรายทำบุญให้บรรพบุรุษเราได้ การก่อพระเจดีย์ครับและนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับ สงกรานต์นี้ไม่ได้มีแค่เล่นน้ำ ไปดูกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ทรมานกากอยขอเจ้าหญิงแต่งงานเมื่อตกลงเพราะกลัวขึ้นคานอวสานแจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจาก